ครับมื้อนี้ก็ ออกมา เจาะน้ำนะครับเจาะน้ำบ่อไว้เฮ็ดสวนนะครับอยู่หน้า ไปถ้าปลูกหญ้าปลูกข้าวโพดนะครับนี่ ยามแล้ง ช่วงเฮ็ดนาก็อาจจะได้เปิดน้ำใส่นาน้ำนะครับ เพราะว่าปีกายเนี่ยแล้งแห้งเขาบ่เป็นนะครับ ก็เลยว่ามาเจาะน้ำ ว่าจะมาเจาะน้ำไว้นะครับไปเฮ็ดสวนเฮ็ดเขานะครับ เปิดใส่หน้าเขา ยามแล้งก็ไปปลูกหญ้าให้งัวนะครับ ตอนนี้เจาะไว้แล้วสามสิบเมตรนะครับน้ำบ่ทันออกอยู่ มันถึงตาน้ำแต่ว่ามันมันบ่ทันหลายนะครับก็เลยเจาะลงไปอีก ตอนนี้ก็เป็นหินลาดนะครับ ที่นะหินแดงๆขึ้นมานะครับ ก็คาดว่าอีกบ่เลิกก็น่าสิพอตาน้ำนะครับ มามาเบิ่งถ้าถ้าเบิ่งตอนเจาะแล้วนะครับมันไล่น้ำขึ้นมันจะมีน้ำบ่นะครับ น้ำจะแห้งบ่นะครับต้องมาลุ้น แต่ว่าก่อนเจาะเขาก็ ย่างสำรวจอยู่นะครับเอาตีนโพ่น ยามเช้ากับมายางเบิ่งหม้องใดน้ำมันอุ่นๆนะครับดินอุ่นๆก็ สันนิษฐานว่าหม้องนั้นเป็นตาน้ำนะครับ แต่ว่าทางสร้างที่เขามาเจาะเขาก็มีไม้นะครับเป็นเป็นเหล็กนะครับเหล็กยางจับน้ำ เขาก็ว่าอยู่ประมาณแถวแถวนี้นะครับ ก็ยังมาลุ้นกันนะครับ ว่ามันจะน้ำหลายบ่นะครับแต่ขอให้มันน้ำหลายนะครับจะได้หดสวนหดหยัง ให้มันบ่อืดน้ำนะครับ ครับตอนนี้ก็ เอาล่มเป่าน้ำนะครับ เป่าขี้ต้มมันขึ้นมานะครับ เป็นแรงลมดันน้ำขึ้นมานะครับ ก็เห็นพุ่งมาจังสี่ก็ถือว่ามันก็น่าจะมีนะครับเนี่ยมันขึ้นหลายอยู่ แต่ว่ามีมันก็บ่ขึ้นนะครับ นี่ถือว่าน้ำพุ่งขึ้นก็ ถือว่าหลายเติบนะครับ ไล่มาได้สิบนาทีแล้วนะครับน้ำมันยังบ่ทันใสอยู่ เพราะมันเป็นตะกอนขี้ตมนะครับ ไล่ขี้ตมขึ้นมาก่อน จากสามสิบนาทีนะครับมันน่าจะใสขึ้นมา นี่มันก็เริ่ม เริ่มใสกว่าเก่าแล้วนะครับแสลงมันฝุ่นแห้ง ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วนะครับ เออลมแห้งนะครับวันนี้ แต่มาทารุ่นเมืองนะครับ อาจจะอยู่บ่หอด จนน้ำแล้วนะครับอาจจะได้กลับเข้าบ้านก่อนให้สร้างเพิ่นเฮ็ดนะครับ เพราะมีธุระ แต่ถ้ามันออกอะ น่าจะโอเคนะครับเบื้องน้ำแล้วน่าจะโอเคอยู่